สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ร่วมกันนะคะ ในเช้าวันนี้พี่น้องเราสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังเราเอเมนไหมคะพี่น้อง ให้เราเข้ามาเสริมกำลังและรับกำลังใหม่จากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ร่วมกันค่ะ ไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเราแต่เป็นโดยพระวิญญาณ เราพร้อมเผชิญได้ทุกเวลา พระองค์ทรงฟื้นฟูใจ กำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ เราจึงเผชิญได้ทุกปัญหา ไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเราแต่เป็นโดยพระวิญญาณ เราพร้อมเผชิญได้ทุกเวลา พระองค์ทรงฟื้นฟูใจ กำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ เราจึงเผชิญได้ทุกปัญหา เรารับกำลังใจ โดยฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเผชิญได้ทุกปัญหา พระองค์ทรงเคียงกายเราจึงไม่เดียวดายพร้อมรับทุกปัญหา พร้อมได้ทุกเวลา ไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเราแต่เป็นโดยพระวิญญาณ เราพร้อมเผชิญได้ทุกเวลา พระองค์ทรงฟื้นฟูใจ กำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ เราจึงเผชิญได้ทุกปัญหา เรารับกำลังใจ โดยฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเผชิญได้ทุกปัญหา พระองค์ทรงเคียงกายเราจึงไม่เดียวดายพร้อมรั บทุกปัญหา พร้อมได้ทุกเวลา เรารับกำลังใจ โดยฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเผชิญได้ทุกปัญหา พระองค์ทรงเคียงกายเราจึงไม่เดียวดายพร้อมรับทุกปัญหา พร้อมได้ทุกเวลา พร้อมรับทุกปัญหา พร้อมได้ทุกเวลา พร้อมรับทุกปัญหา พร้อมได้ทุกเวลา เอเมนเราสามารถที่จะเผชิญได้ทุกสิ่งโดยพระเยซูคริสต์และองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ร่วมกันนะคะพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะพี่น้องอยากให้เราได้มีโอกาสที่จะเตรียมหัวใจของเรานะคะพี่น้องเพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกเรา ว่าผู้รับใช้ของพระองค์ และการติดตามพระเยซูคริสต์นั้น แน่นอนว่าเราอาจจะเผชิญ เหตุการณ์หลายๆอย่างที่อาจจะทำให้เรารู้สึก ท้อใจ อาจจะเหน็ดเหนื่อย อาจจะต้องอดทน บากบั่น จนเกิดความทรหด แต่วันนี้ ขอให้เรามั่นใจว่าเรากำลังเดินอยู่ ในพระคุณของพระเจ้า และพระองค์ ทรงนำเราอยู่นะคะพี่น้อง ให้เราเข้ามาร้องบทเพลงนี้ ร้องด้วยหัวใจที่มอบถวายแด่พระองค์พี่น้อง พระคุณนั้นแสนอัศจรรย์ นำข้าให้ก้าวตามพระองค์ เข้ามาผ่อนพักในพระสิริ ชมความงามต่อหน้าพระองค์ ผู้ทรงครองโลกและสวรรค์ โอบกอดข้าไว้ ในอ้อมแขน ความรักมั่นคงที่ล้อมรอบกาย ทำให้หัวใจสุขล้น เพราะองค์พระเยซู คือรักแท้ของหัวใจ ไม่ว่าหนแห่งใด ข้าจะติดตามพระองค์ ให้องค์พระคริสต์มีชีวิตอยู่ภายใน จะรับใช้พระองค์ตราบจนนิรันดร์ เหน็ดเหนื่อยเมื่อเดินตาม ตายังมองที่พระองค์ เธอทูลน้ำพระทัย เลิกทำทุกสิ่งตามใจ โปรดจำข้าไว้ เพื่อรับใช้เพียงพระองค์ ข้าจะแบกกางแขนติดตามพระองค์ตามพระเยซู เราร้องด้วยกันอีกครั้ง เพราะพระคุณของพระองค์ นำเรามาถึงวันนี้ได้ พระคุณนั้นแสนอัศจรรย์ นำข้าให้ก้าวตามพระองค์ เข้ามาผ่อนพักในพระสิริ ชมความงามต่อหน้าพระองค์ ผู้ทรงครองโลกและสวรรค์ โอบกอดข้าไว้ในอ้อมแขน ความรักมั่นคงที่ล้อมรอบกาย ทำให้หัวใจสุขล้น เพราะองค์พระเยซูคือรักแท้ของหัวใจ ไม่ว่าหนแห่งใด ข้าจะติดตามพระองค์ให้องค์พระคริสต์มีชีวิตอยู่ภายใน จะรับใช้พระองค์ตราบจนนิรันดร์ เหน็ดเหนื่อยเมื่อเดินตามตายังมองที่พระองค์ เธอทูลน้ำพระทัย เลิกทำทุกสิ่งตามใจ โปรดจำข้าไว้ เพื่อรับใช้เพียงพระองค์ ข้าจะแบกกางแขนติดตามพระองค์ตามพระเยซู เพราะองค์พระเยซู คือรักแท้ของหัวใจ ไม่ว่าหนแห่งใด ข้าจะติดตามพระองค์ให้องค์พระคริสต์มีชีวิตอยู่ภายใน จะรับใช้พระองค์ตราบจนนิรันดร์เหน็ดเหนื่อยเมื่อเดินตามตายังมองที่พระองค์เธอทูลน้ำพระทัย เลิกทำทุกสิ่งตามใจ โปรดจำข้าไว้ เพื่อรับใช้เพียงพระองค์ ข้าจะแบกกางแขนติดตามพระองค์ ให้เราลองท่อนนี้อีกครั้งพี่น้อง เหน็ดเหนื่อยเมื่อเดินตาม ตายังมองที่พระองค์ เธอทูลน้ำพระทัย เลิกทำทุกสิ่งตามใจ โปรดจำข้าไว้เพื่อรับใช้เพียงพระองค์ ข้าจะแบกกางแขนติดตามพระองค์ตามพระเยซู ตามพระเยซู ติดตามพระองค์เพียงผู้เดียว พระองค์เพียงผู้เดียว ในเช้าวันนี้เราจะมองที่พระองค์ เพราะเรากำลังรับใช้องค์พระเยซูคริสต์ ให้สายตาของเราจับจ้องที่พระองค์และไม่สะดุดสิ่งใด ให้เราเดินในความสว่างของพระองค์ และแบกกางเขนติดตามพระองค์ไป ตลอดเส้นทางของเรา จนถึงชัยชนะด้วยกัน อาเมน อาเมนพี่น้อง ในเช้าวันนี้นะคะพี่น้อง ให้เราเตรียมหัวใจของเรานะคะพี่น้องในการที่เราจะได้ เข้าสู่การรับฟังพระวจนะของพระเจ้านะคะ ขออนุญาตส่ง ต่อหน้าที่ตรงนี้ให้กับผู้ดำเนินรายการนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ